นั่นแหละครับข้าวสารเรากินทุกวันเราตักทุกวันมันก็หมดไปชีวิตคนเราที่อยู่ได้ทุกวันนี้เขาบอกว่าอยู่ได้ก็ด้วยบุญเมื่อบุญหมดเคยได้ยินไหมครับคนที่หมดบุญบุญหมดก็ต้องจากไปนะครับเพราะฉะนั้นหากเราอยากจะมีชีวิตอยู่อยากจะมีสิ่งที่ดีในชีวิตก็ต้องหมั่นสะสมบุญไว้เรื่อยๆบุญทำได้หลายอย่างหลายวิธีทางนะครับไม่ว่าจะเข้าวัดตักบาตรใส่บาตรทำบุญให้กับพระเกจิอาจารย์หรือว่า โยมผู้หญิงก็อนุโมทนาสาธุโยมผู้ชายเนี่ยบางทีหลวงพ่อเอื้อมถึงก็จะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับแม้แต่เป็นรอยจานรอยอักขระรอยขีดเขียนแม้เพียงเล็กน้อยของครูบาอาจารย์ หลวงพ่อก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับผู้ที่เป็นลูกศิษย์นะครับสิ่งที่ได้เห็นครูบาอาจารย์ยิ้มแย้มแจ่มใสความสุขกายความสบายใจความปลื้มปิติเกิดขึ้นแบบนี้และก็สิ่งที่ท่านมอบให้นะครับแม้แต่เพียงเศษเสี้ยวของเส้นผมที่ท่านได้จับได้ต้องนะครับนี่แหละสิริมงคลสูงยิ่งแล้วสำหรับชาวพุทธเราสำหรับสาธุศิษย์ที่มีความเคารพมีความศรัทธาในครูบาอาจารย์เพราะว่าหลวงพ่อสายนั้นปัจจุบันนะครับท่านทำที่เป็นมหาสาริกาพญาเต่าเรือนเพื่อไปช่วยให้ลูกศิษย์ลูกหาทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองล่าสุดนี่นะครับมีหลายท่านมาเล่าให้ฟังคุณกาญจนาที่บอกว่าบอกขายที่ดินมานานนานนะครับมาวัดเจริญสุขารามไม่กี่ครั้งได้บารมีหลวงพ่อได้บารมีหลวงพ่อสายได้บารมีหลวงพ่อแงได้บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเดี๋ยวนี้ขายที่ได้ไปแล้วแล้วก็เหมือนที่หลวงพ่อบอกเมื่อสักครู่ใครที่รวย
เอาดาราอยู่ที่ไหน เจริญพรขึ้นนะ โยมดาราวันนี้ที่มาร่วมงานนะจ๊ะขึ้นนะเจริญพรขึ้นนะ หลวงพ่อยืนตรงกลางมันจะมีสายสิญจน์ทั้งหมด3เส้นนะโยมดูทั้งหมด3เส้นนะโยมยืนในตรงสายสิญจน์เนี่ย3เส้นเดี๋ยวเส้นตรงกลางขออนุญาตไว้ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะ โยมยืนให้เต็มเลยนะครับ โยมยืนให้เต็มเลย ไปฝั่งด้านซ้ายมือหน่อยนะฝั่งดาราคุณดาราขยับไปหน่อย ทุกท่านก็อนุโมทนานะครับ พวกเราสาธุพร้อมกันนะครับสาธุ สาธุ สา ธุ ในขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้นำแผ่นทองที่จานเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่เบ้าหลอมไปที่เรียบร้อยแล้ว พิธีต่อไปก็ ทองคำที่โยมนำมาก็หลวงพ่อหล่อเรียบร้อยแล้วอนุโมทนาโยมสาธุ สาธุสาธุวันนี้ทองคำที่โยมนำมาหลวงพ่อก็นำสู่เบ้าหลอมนำลงไปใส่เบ้าหลอมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พิเน ชยัน โพธิยา กาพยานัง นันทิวัฒโน